เชื่อไหมว่าหลายคนต้องการตัวช่วย และทางเลือกทางด้านการเงินในเรื่องของการแบ่งเบาภาระในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นทางเลือกด้านการเงินที่สามารถจะอำนวยความสะดวกคุณได้ คุณอาจจะไม่ได้ชอบสินเชื่อแบบนี้ก็ได้ แต่คุณน่าจะรู้ไว้นะ ถ้าหากว่าเขาทำให้คุณคล่องตัวมากขึ้น การที่คุณมีไว้ติดกระเป๋าเอาไว้มันก็อุ่นใจกว่าเยอะ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าอยากจะผ่อนสินค้าก็ตาม เชื่อไหมว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ได้มากในขณะนี้ก็เห็นจะเป็นเรื่องสินเชื่อบัตรเครดิตนั่นแหละ หลากหลายที่เขาจะมีเงินคืนให้กับคุณด้วย ฉะนั้นแต่ละคนแต่ละสไตล์ก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกัน เชื่อว่าในวันนี้คุณจะค้นพบตัวเองได้ไม่ยาก ใครที่ไม่ชอบสินเชื่อแบบนี้ถ้าคุณฟังไว้มันก็เป็นเรื่องดีนะ เปิดตัวกันด้วย2บัตรจากซิตี้ละกัน ตัวแรกจะเป็นบัตรซิตี้ซึ่งจะเหมาะกับสายช้อปปิ้งสายท่องเที่ยว จะเป็นการรับคะแนนสะสม Citi Reward 5 เท่า สำหรับการใช้จ่ายออนไลน์หรือไม่ก็ e-wallet ก็ได้ แล้วคุณก็รับเครดิตเงินคืน 2% ได้ที่ปั๊มน้ำมันเชลทุกสาขา เมื่อคุณมียอดใช้จ่ายครบ800 บาท และอีกบัตรหนึ่งก็เป็นบัตรซิตี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นบัตรซิตี้ Lazada ตัวนี้ก็ใช้จ่ายผ่านแอป Lazada นั่นเลย แล้วก็รับคะแนนสะสม Citi Reward 10 เท่าเลยนะ แถมคุณสามารถใช้จ่ายที่ห้างแมคโครได้ด้วย หรือใครที่ชอบบัตร SCB M Card ตัวนี้จะเหมาะกับใครก็ตามที่มีบ้านอยู่ใกล้เดอะมอลล์หรือไม่ใกล้ก็ไม่เป็นไร ใครที่ชอบไปเดอะมอลล์คุณจะสะสม M Point ได้ ทุกๆ 25 บาทของคุณเนี่ยรับไป 2 คะแนนด้วยกัน คือจะเหมาะกับคนที่ชอบซื้อสินค้าในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ไปซื้อที่ Home Fresh Mart ก็ได้ รวมไปถึงกูเมะมาร์เก็ตด้วยเขาจะมีส่วนลดให้เพียบเลย หรือจะเป็นบัตรจาก AEON ก็ได้นะ ถ้าตัวแรกจะเป็นของ Big C AEON คือบัตรเนี้ยคุณจะได้ส่วนลดทุกครั้งเลยที่คุณไปใช้จ่ายที่ Big C ก็จะเน้นเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งนี่แหละ คนที่ชอบความประหยัด หรือบัตร AEON J Premier Platinum ตัวนี้จะให้ส่วนลดเยอะมากครั้งหนึ่งนี้100 บาท แต่ว่าคุณจะต้องไปช็อปใน Shopee หรือไม่ก็ Lazada ใครที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลบ้าง คุณน่าจะใช้บัตรนี้นะ บัตรที่อยู่ในเครือกรุงศรีเซ็นทรัลเดอะวัน เพราะว่าจะได้รับคะแนนเดอะวันสูงสุดคูณ 3 พร้อมกับรับส่วนลดเนี่ยสูงสุด 5% แถมมีผ่อน 0% ด้วยนะในเครือเซ็นทรัล หรือจะเป็นบัตรนี้ก็ได้ก็ของกรุงศรีเหมือนกัน แต่เป็นบัตรกรุงศรีนาวแพลตินัมตัวนี้ค่อนข้างจะให้วงเงินเยอะมาก แล้วก็รับเครดิตเงินคืนเนี่ย 5%ด้วยกันทุกๆไลฟ์สไตล์เลยนะ แถมก็มีการผ่อนแบบ 0% นาน 10 เดือน คือตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการวงเงินเยอะๆนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้วงเงินเยอะๆ เงินเดือนของคุณก็ควรจะเยอะตามไปด้วย ปิดจบกันด้วยบัตรกสิกรและกัน ตัวแรกจะเป็น Life Point ฉะนั้นจะเหมาะกับพวกชอบกินชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้ง คือเหมาะมากๆ เพราะว่าทุกการใช้จ่าย 50 บาทเนี่ยคุณจะได้1 point โดย1 point ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บาทด้วยกัน คือยิ่งช็อปก็ยิ่งได้ถูกไหม ยิ่งได้ point เอาไปใช้ point ก็เอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ ซื้อสินค้าหรือว่าไปจ่ายบิลก็ได้ คือจ่ายได้หมดเหมือนกับเราใช้เงินของเราจ่ายนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของบัตร Blue Card ซึ่งจะเหมาะกับพวกชอบดื่มคาเฟ่เมซอนหรือว่าคนที่เติมน้ำมันที่ปั๊มปตทเนี่ยนะ ก็จะได้รับการสะสมแต้ม ในเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ซื้อเครื่องดื่มคาเฟ่เมซอนได้นะแบบ1แถม1เลยนะ1ครั้งด้วยกัน ทุกๆ ครั้งที่คุณมีการใช้จ่ายที่คาเฟ่เมซอนเนี่ยหรือว่าใช้จ่ายในเครือปตท คุณจะได้รับการสะสมแต้มแบบอัตโนมัติไปด้วย และตอนนี้ใครที่ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทครบ 600 บาท คุณสะสมแต้ม Blue Card ไปด้วย คุณจะได้รับส่วนลดท้ายบิลมานะ 10 บาทด้วยกัน ซึ่งบิลนี้ท้ายบิลนี้เนี่ยคุณก็สามารถจะเอาไปเป็นส่วนลด 10 บาทกับที่คาเฟ่เมซอนในการซื้อเครื่องดื่มเย็น 1 แก้ว การที่คุณมีบัตรเครดิตเอาไว้ใช้เนี่ยก็ถือว่ามันก็มีข้อดีนะ นอกจากคุณจะได้ส่วนลด ประหยัดแล้วก็มีสิทธิพิเศษอะไรมากมาย สามารถใช้จ่ายในยามฉุกเฉินได้ รวมไปถึงจะผ่อนสินค้าก็แบบ 0% สะสมแต้มแลก point แต่ว่าบัตรเครดิตเองเนี่ยมันก็ให้ทั้งคุณและก็โทษไปในตัว ฉะนั้นคุณเองเป็นคนที่ตัดสินใจใช้งานมันเนี่ยควรจะใช้จ่ายแบบระมัดระวังแล้วก็ใช้จ่ายตามจำเป็นจะดีที่สุด